โรตีสายไหม สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายที่รักสุขุสุขคนมื้อนี้เฮามากินโรตีสายไหมจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง กินโรตีสายไหมตอนเช้าจ้า แผ่นเนาะ แผ่นแป้ง แล้วเราเอาสีอันนี้ใส่เลย หวานหวานจ้ะ สายไหมใส่ มีสีเขียว สีน้ำตาล ชมพู สีสวยๆจ้ะ นี่เราก็ห่อเลย เราก็ห่อลงไปนะจ๊ะ อืม มาได้จ้ะแซ่บๆนำกัน อืม แป้งหอมๆจ้ะ อยากกินจ้ะพี่น้อง อืม คันเราบ่มักหวานหลายเราก็ใส่ สายไหมหน่อยๆ อืม อร่อย แผ่นแป้ง เอาใส่ถุงไว้จ้ะ มันจั่งบ่แห้งเนาะ เนี่ยมันถืกลมแล้วมันสิแห้ง สีสวยๆหอมด้วยจ้า ใส่ลงไป อยากกินหลายมื้อแล้วจ้ะ ได้ย่างออกไปตลาดหมู่บ้านน่ะจ้ะ ก็เลยมาไว้กินตอนเช้า พันลงไป ม้วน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  อืม มีน้ำโกโก้เย็นมากินด้วยจ้า โกโก้เย็นตอนเช้า แป้งเหนียวนุ่มหอม ได้หลายแผ่นอยู่จ้ะ หอมอร่อย แป้งนุ่มๆหวาน โรตีเนี่ยก็เป็นน้ำตาลนะจ๊ะพี่น้องก็สิหวานๆเนาะ อืมหวาน สายไหมบ่แม่นสายไหม สายไหมมันก็จะเป็นหวานๆเป็นน้ำตาล หวานๆ แล้วก็มากินกับ แผ่นโรตีมันก็อร่อยเข้ากันเนาะ อืม หวานหวานหอมหอม เปิดประตูร้านก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อยนะจ๊ะพี่น้อง ทั้งเสียงตู้เย็นทั้งเสียงพัดลม อืม สายไหมหวานๆ อืม โกโก้นี่หวานน้อยจ้ะ โกโก้ผสมโอวัลติน สีก็สิจืดๆแหน่จักหน่อยจ้ะบ่ได้ใส่หลาย กินแบบจืดๆเพราะว่าขนมมันหวานแล้ว สีสวย เหนียวนุ่ม อีกสักแผ่นก่อนจ้า อันนี้มื้อเช้านะจ๊ะ มื้อเช้า กินกับชากาแฟก็อร่อยเข้ากัน ชากาแฟโกโก้ แล้วก็ม้วนไปเลยจ้า แผ่นโรตีเพิ่นนุ่มๆ อืม อืม อร่อย สายไหม หวานหวาน อืม สีเขียว มันเป็นน้ำตาลนะจ๊ะ คันไปเที่ยวอยุธยาจ้ะ ไปเที่ยวไปไหว้พระนำวัดอยุธยาเนาะ มักซื้อมากินจ้ะ อร่อย ไปคันมีงานวัดมีหยังเพิ่นก็มีขาย เมื่อวานก็ออกไปเที่ยวงานวัดมาจ้ะ ก็ได้ซื้อมากินเนาะ อืม อร่อย เอาอีกจักแผ่นก่อนจ้ะ แซ่บ ที่เหลือก็ไว้กินพรุ่งนี้กับกาแฟ กาแฟตอนเช้า แผ่นนี้หนา ชิม เหลืออยู่ไม่เยอะจ้ะ ไปกินพรุ่งนี้เนาะ กินอีกสักแผ่นก่อนจ้ะ มันแซ่บ อิ่มแล้วจ้า มันสิกินข้าวบ่ได้ กินเยอะ กินหลายมันสิกินข้าวบ่ได้ มันสิอิ่ม ม้วนไปเลยจ้า อืม กินขนมอ่างหมู่กัน อืม หอมหวานอร่อย อืม อร่อยจังเลย เหลือไปกินมื้ออื่นยามเช้าจ้ะ กับกาแฟ กับโกโก้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามและรับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ